VR Sauce ยึด
เย้ บีอาร์ซอสและอีกรายการหนึ่งนะครับ
VR ซีอิ๊วครับ
เย้ ตอนนี้คือไม่เห็นหน้าครับเราอยู่กันที่ไหนครับ
ที่ไหนโรงเรียนกาวิระอาคาร3ครับ
อาคารสามครับ
ตึก 3ครับ
โรงเรียนกาวิละวิทยาลัยครับ
บองตรงครับมืดมากเลยครับ
ครับผมพวกเราก็เป็นคนชั้นสูงครับไม่อยู่ชั้นต่ำ
น่ากลัวที่หายเลย
ทำไมเลยครับ
ไม่อยู่ชั้นต่ำครับ
ทำไม
อะไร
ตอนนี้ครับบรรยากาศมืดมากครับฟ้าแมบฝนตกโอ้โหไม่มืดตึ๊บเลยครับ
ถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนู้นตรงนี้ บรรยากาศน่ากลัว
ดูครับเราก็เข้ามาในห้องที่เปิดไฟอยู่ห้องเดียวนะครับ นี่ครับแต่ผม
โอ้ยเป็ดนี่ผมเจ็บคอ
เสียงมันก็เสียเนี่ย
ก็จะทำการปิดไฟเลยนะครับเพื่อให้ความโรแมนติกเกิดขึ้น ดึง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  เราก็รอการโหลดโครงงานอยู่นะครับ จากหน้าโน้ตบุ๊ก
ดูครับเต่าที่ครับ
เพิ่งได้ครึ่งหนึ่งครับโหลดนานมากเลยครับ
ผมชายยังเรียกพี่ครับเต่าครับเต่า
อะไรเนี่ย
โอ๊ตมึงอย่าเล่นมุกกากๆเถอะ
แล้วจะมองไปทางขวา หรือจะมองไปทางซ้ายครับ ทุกอย่าง
แต่เอ๊ะ
มืด เงียบ
ว้า
สงัด
ไอโอ๊ตมึงกินโทรศัพท์
ที่แน่ๆครับ เราไม่รู้ครับว่าที่นี่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน
คือพ่อมึงเลย
เจ็บคอ
และแล้ว สิ่งที่ น่ากลัวก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ หน้ามึงน่ากลัว
โอ๊ตมึงเหยียบห้องไอ้ห่า
ทุกคนจะไม่เห็นอะไรครับ
พอมึงเหยียบปุ๊บนี่กูให้อ่ะ
นอกจาก
โรงงานนี่บ่ได้อย่างทุกอย่างนะ
ถ้าจะให้ผมเดินลงคนเดียวผมไม่เอาครับ แต่ผมใจดีสู้เสือครับ
เดินลงไปใช่ไหม
ผมเดินตรงมาทางนี้ครับ
แล้วก็รีบกลับมา
ผมเดินตรงมาทางนี้ครับ แม่งมืดจังครับ อะไรซ่อนอยู่ก็ไม่รู้ครับ แหมไม่เอาดีกว่า และแ
ตอนนี้หมดมุกครับไม่มีมุกเหี้ยอะไรเลยครับ
ล้วผมก็เปิดไฟบนอาคารนี่แหละครับนี่แหละครับ แสงเหมือนอะไรวะ
ที่อะไร
ที่คนโอผีใช้อะเขาเรียกว่ากล้องอะไร
แสงเหมือน
ต้องจับความร้อนอะไรพลังงาน
อินฟราเรดอะไรไม่รู้ครับซึ่งมันจะเห็นเป็นขาวๆนี่แหละครับ
สิ่งที่อะไรขาวๆมีแต่แสงไฟ
อาคารอันน่ากลัว เฮ้ยไม่ใช่ครับ
เห็นตัวเองยังตกใจอ่ะ
นี่ครับขนาดเปิดไฟดูครับไม่มืดชิบหายครับใครจะกล้าเดินเข้าไปครับ
อย่าครับบางคนก็เรียกผมหมากปลาหลิมครับ
ทำไมครับ
เอาไปบางคนผมก็เรียกหมากครับหมากหน้าเหมือนหมากมากเลยครับเนี่ย
หน้าเหมือนหมาก็มากเลยครับ
เฮ้ยหน้าคล้ายหมากครับ
อะไร
อะไรครับมึงเดินไปทางมืดนั่นหน่อยครับเดี๋ยวครับ
ทำไมครับ
ผมเป็นมือกล้องครับไป
เยาวราชท้าเสือครับ
โอ๊ตครับโอ๊ตเดินไปที่มืดครับ
เดี๋ยวเขาเป็นเขียนให้ในกระจกอะ
โอ๊ตเดินไปครับ
มึงไง
เย้
โอ๊ตเดินไปครับโอ๊ตดำ โอ๊ตตะโกนเลยครับตะโกนเลยครับ
คนอะไรไหม
ตะโกนเลยครับ
เปิดขับได้เลยครับ
โอ้โหโอ้ครับโอ้
ครับ
โอ้ไปเลยครับ
ไปครับอยู่นี่แหละครับ
แม่ง รายการของเราครับ น่ากลัวเหลือลำเหลือเกินเหลือลำเหรออะไรเหลือลำ
หนูถ่ายออกไปข้างนอกเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลย
แต่ที่แน่ๆฝนตกครับ
โอ้เสร็จใกล้แล้ว
กูลงไม่ได้ครับพวกมึงรีบเลยครับ
เอาเลงสองคลิปเสร็จแล้วจบเลยกดปุ๊บเลย
อะไรต้องคิด